มาแล้วครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย อันนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ สีขาว Vios 1.5 รุ่น High เพิ่งมาเมื่อกี้เลย เครื่องยังอุ่นๆร้อนๆอยู่ยังไม่ได้ปรับสภาพ สีขาวก็มีเลอะๆมาบ้างตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้ใช้เวลาสักประมาณ 2 วันน่าจะเรียบร้อยดีนะครับ ทะเบียน 3531 สีขาวเนี่ยจะมีเข้ามา 2 คัน มีตัวรุ่นรองท็อปคันหนึ่งแล้วก็คันนี้ที่เป็นตัวท็อป นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน มือเปิดเนี่ยจะเป็นโครเมียมแบบนี้สำหรับตัวท็อปแล้วก็ด้านในเบาะหนังดำแดง ภายในเข้ามาสวยเอี่ยมเลย แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถประวัติศูนย์ด้วย เข้าศูนย์ตลอด มือเดียว รถมือเดียวเข้าศูนย์ตลอด นี่ป้ายแท็กศูนย์ยังอยู่เลย คันนี้เข้าศูนย์มาตลอดทุกระยะนะครับ คันนี้เนี่ยเข้ามาเลขไมล์อยู่ที่ 180,000 โล แล้วก็ <coughs> ราคาเนี่ย 359,000 สวยเหมือนกันนะ คันสีขาว เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูนิดนึง ตรงนี้รถเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวผมมีการเก็บงานให้นะครับ อะไรที่มันไม่เรียบร้อย หน้าจอกล้องถอยมีมาให้ครบแอร์ออโต้แบบนี้ ฝากไว้ด้วย สีขาวรุ่นท็อปตอนนี้มีคันเดียว คันนี้เลยเพิ่งเข้ามานะครับ ฝากไว้ด้วยครับ